ครับสวัสดีครับไปรองมือนี้สมจิตบ่อทองนะครับเด้อมาแสดงอยู่สถานที่ วัดป่าหนองแซงนะครับเป็นคืนที่สามหลวงปู่เสนครับอายุเก้าสิบปีพรรษาก็คือห้าสิบเก้าเด้อพี่น้อง
เกือบเป็นบ่จบ <laughs> ลองง่ายครับอาจารย์พันแตงมากนะครับ สองสองสามเที่ยวก็อัดได้เลย ครับ ก็ยุนบุญญาบารมีของ หลวงปู่เสนปัญญาทโรนะครับคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สุขคน ญาติธรรมทุกๆท่านมีความสุขหลายๆทำการสิ่งใดขอให้ ประสบความสำเร็จบุญญาบารมีของปู่ใหญ่คุ้มครองพี่น้องให้เป็นอัครมหาเศรษฐีทุกๆท่านกันแล้วกันสาธุสาธุสาธุ
ครับพวกพักช่วงของอาจารย์สมจิตในช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะมีอีกช่วงหนึ่งเป็นเพลงแรกแหกหมานก่อนช่วงถัดไปก็จะเป็นการล่ำถวายองค์หลวงปู่นะครับการเล่นของวงชัยพฤกษ์ก็จะเป็นวงโป่งล่างประยุกต์นะครับบว่าสิมีหมอลำหมอแค้น ล่ำใส่แค้นล่ำกร ชุดฟ้อนชุดล่ำนาฏศิลป์สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็มีผู้ก่อตั้งสร้างน้ำกันกับมีอาจารย์สมจิตบ่อทอง แล้วก็อีกผู้หนึ่งที่กำลังขึ้นมาเนาะครับ หมอลำณัฐพรจาโสผู้ที่สร้างตั้งวงชัยพฤกษ์มาน้ำกันกับอาจารย์มนตรีครับ เป็นวงที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาอ่ะเชิญคุณแม่ณัฐพรจาโสครับ ช่วงนี้เป็นช่วงล่ำก่อนจักยกหนึ่งถวายองค์หลวงปู่ครับผม
เอาเสียงเทพเสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่ลาเอกลักษณ์คาลำควรเข้าสู่อีสานเอาฟังเสียงแคนสะก่อนเนาะฟังเสียงแคนจากครูทีมสะก่อนเป่าเป่าแคนถวายหลวงปู่สะก่อนเด้อล่ะเด้อ นี่แหละเพิ่นจังว่าของกินบ่กินมันหนักสีเนาของเก่าบ่เรามันหนักสีลืม อย่าไปเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาบ้านหันมาง่อยสั้นเก็บดอกกระเกียวแค้มบ้าน เสียงเพลงเสียงแค้นเสียงพิณเป็นเอกลักษณ์คู่อีสานไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่ามักติโปปลาบักแตงสร้างหน่วยไป ไผว่าน้องว่าซ้อเฮาแดงอยากจูงแขนมันไปเบิ่งเด้เนาะเออก่อไผยังสวยรวยก่อกล้วยยังใส่ลายพระใหญ่วัดน้องแซงเฮากะตั้งเธอเลยสิมาห่างไว้จังใดเพิ่นว่า เอามือสิบนิ้วของลูกของเต้า ขออนุญาตใส่เสียงจักหน่อยลำสู่หลวงปู่ฟังพลกรสองก่อนกับแม่สกอน เสียงหนึ่งเสียงใดไปรบกวนพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงตายักษ์ผู้ชาซาหรือว่าเสียงนี้เสียงหนึ่งเสียงใดของลูกของเต้าไปรบกวนการทำกิจของสงฆ์ก็ให้ลูกอย่าให้ลูกบาปเด้อลำยักษ์ในวัดก็อย่าให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็ให้อย่าให้ลูกบาป เอาละนี่คุณพ่อจังหวะโกโกสันโทโกนาคามโนกาสโปโคตโม แล้วจังหวะสีเอ้ยสีสีอริยเมตไตโย หานอนี่ล้วนตะนอพุทโธให้จำไว้ เด้อแม่ สัทธา เออ โอ้ย ละนอ พนวนเอ๋ย เอาละนี่มาบัดนี้สิเฉลยหัวข้อขันพออปิ่นเข้าเงินมาบัดนี้สิเฉลยหัวข้อขันพออปิ่นเข้าเงินพ่อเด้อพ่อพ่อสลับบทเรียนให้แก่ญาติพี่น้องได้มาคุมนางฟังกล่าวนั่นแล้วก็มาตั้งแต่ครั้งก้าวนั้นแล้วก้าวมาตั้งแต่ครั้งปางก่อนองค์พุทโธเข้าเด้อพ่อข้าวเมื่อเป็นปักสีไกกาทั้งหาละยังเกี่ยวกับโพธิยังตุนเมนะละยังเกี่ยวกับโพธิยังตุนเมไปจำเริญสืบสร้างกลางดาวปะพนังปาถนาแต่ขังข้าวก็พระสัทธาเป็นสัมมาละคสัมภาพุทธนอพุทธังคุณเจ้าก่อนนั้นแล้วก่อนเสมีคำบอกพระกูกูข้าวก่อน คำว่าพระกูกูข้าวก่อนข้อว่าเป็นไก่แก่ผู้ขันเยยกอมไพ่กวดเกียไรสางกออานิสงส์โอจงใจเพียร ใจเพียรขวดดินสูงเนินมนทนกวงพุทธปะไทยการก่อมนทนกวงพุทธปะไทยการก่อเห็นเลยมาจวบพอประสงค์เทวะที่ใจเห็นเด้อพอเห็นเลยมาจวบพอประสงค์แท้เหตุอย่างตันมูลพอมาบัดนี้สิชะเลยหัวขอข้าพอปิ่นข้าวเงียนพอเด้อพอพอสลับบทเรียนให้แก่ญาติพี่น้องได้มาหุ่มนางฟังกาวนั่นแล้วก็มาตั้งแต่ข้างปางก่อนโอพุโทข้าวเด้อพอข้าวเมื่อเป็นปักสีแก่กาทักหาลายังเกี่ยวกับโพธิญาณตนแม่ไปจำเริญสืบสร้างกลางดาวปาผนังปากการนาแต่ขังข้าวกับพระสัทธาเป็นสัมมาละคสัมภาพุทธนอพุทธังกูลเจ้าก่อนนั้นแล้วก่อนเสมีคำว่าพระกูกูข้าวก่อนก้าวก่อนความว่าเป็นไก่แก่ผู้ขันเยยก่อนไพ่กวดเชียได้สางกออานิสงส์โอจงใจเพียงขวดดินสูงเยินสูงเยินมนตรงกพุทธปะไทยการก่อตนกพุทธปะไทยการก่อเฮียนเลยมาจวบพอประสงค์แต่ว่าที่ยังไก่นานแล้วไก่ที่ปากจอกตังว่าในผู้ต่างต่างสื่อมาต่อมาอาสโปเจ็ดอันเดินมาเกิดงาสักเรื่องพอสักมาสอน
ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้เป็นคืนที่สามนะครับเด้อเพิ่นได้ฉลอง
ดอกไอ้สุด รอเรียก เรียก
พระใหญ่
รอเรียกเรียกการตั้งมา
นะครับ หลวงปู
เรียกว่า ว่า
่
สิ่งกินแต่ว่าเรียกแต่ว่าเกิดมาอย่าง
เสนครับพ่อพี่น้องอายุหลวงปู่ก็คือเก้าสิบปี
ไรรอ ไม่หลอกนั่งก็กับได้ส่งนั่งเป็น
พรรษาก็คือห้าสิบเก้าปีเด้อพ่อพี่น้องเอา
เย็น กินเด้อพอกินมาคุณกินไหลลองมา
พี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกครับพ่อพี่น้อง
ขัน
เอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้องเด้
นั้นไม่ ส่งส่วนน้องน้ำบาอาโย
อครับ
ส่วนน้องน้ำบาอาโยองค์พุทธสิมาตัตัวมาโพ
ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ให้โชคดีร่ำรวยกันสุขสุขคน
ตั้งนาแต่ตั้งได้มาเป็นเกียรติ ในตากับ นาเงินใส่ใส่ใส่เอเดีย จากนั้นเพื่อนจะถูกกินตามหัวสิทำมงคลกระถูกกินกาใส่
ครับพ่อพี่น้องอายุหลวงปู่เสนเก้าสิบ
ถูกกินกาล่างไว้
ปีพรรษา
ความแบบก็เป็นห้อยสินอ
พรรษาห้าสิบเก้าครับพ่อพี่น้องห้าสิบเก้าเด้อพ่อพี่น้องเอาจังใดก็ลองเบิ่งนะครับอย่าลืมเก้าศูนย์กับห้าเก้าครับพ่อพี่น้อง
ถูกกินกาล่างไว้ พอเป็นห้อยนอพอเป็น
ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดีรวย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 เงินไหลนองทองไหลมา